เปิดโมเมนต์อบอุ่นอุ้มลักขณาพร้อมหน้าลูกๆก่อนไม่ได้อยู่ด้วยกัน แม้จะไม่ใช่สามีภรรยากันแล้วแต่ก็ทำหน้าที่พ่อแม่ที่ดีต่อลูกเหมือนเดิมระหว่างอุ้มลักขณาและ บอลกฤษณะหลังจากที่เลิกและหย่ากันแล้วนั้นสาวอุ้มได้พาน้องดิสนีย์ย้ายบ้านมาอยู่กรุงเทพมหานครถาวร ล่าสุดเธอได้โพสต์ภาพร่วมเฟรมลูกๆทั้งสองคนลงอินสตาแกรมส่วนตัว @ลักขณาเอาพร้อมแคปชั่นระบุว่า I will be right here waiting for you @geretika_@disney.littlegirl ท่ามกลางแฟนคลับแห่กดไลค์และคอมเมนต์ชมความน่ารักทั้งบอกว่าคุณอุ้มมีความเป็นแม่โดยสมบูรณ์ นับถือใจผู้หญิงคนนี้มากๆเลยค่ะอบอุ่นมากดูพี่อุ้มในรายการพี่วูดดี้น้ำตาไหลตามเลยค่ะปลอ คุณอุ้มสวยทั้งกายทั้งใจทัศนคติดีมากเลยค่ะน้ำตาไหลเลยแม่อุ้มเป็นแม่ที่สุดยอดมากติดตามตั้งแต่เริ่มคบกัน เคยน่ารักกับน้องการ์ตูนแบบไหนก็ยังคงน่ารักกับน้องเหมือนเดิมน้องคงรักแม่อุ้มมากๆนะ รักทั้งสามเลยนะคะน้องการ์ตูนจะมาหาหนูดิสบ่อยๆใช่ไหมนะเป็นต้น